สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดต เอ้ยไม่ใช่อัปเดต มาดูมาดูสำหรับความรักของคุณ คนรอรักเก่าค่ะ คนรักเก่าจะกลับมาไหมคะ เราควรจะรอไหมคะ เราจะกลับมารักกันเหมือนเดิมได้ไหมคะเออมากันที่ธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ ขอดูพลังงานหลักของคุณก่อนชีวิตของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ โอเคไหม อ่ะ อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึง เปิดคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตก ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวา รับสิทธิ์ที่นั่งนะคะ ถ้าใครสนใจเป็นศิษย์อาจารย์ก็เรียนเชิญนะจ๊ะ คุณต้องเอาหนังสือไปอ่านก่อนเพื่อทำความเข้าใจ เพราะเปิดเปิดไว้นานมาก เพราะว่าต้องการให้อ่านหนังสือ จะได้จำ keyword ของไพ่จำความหมายของไพ่ได้ ถึงเวลามาเรียนคุณจะได้การเชื่อมต่อไพ่นะจ๊ะ โอเคไหมอ่านไพ่สิบใบ การงานการเงินความรักไพ่คำถามไพ่อดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะจ๊ะ มามาดูกันว่า ดินพฤษภกันมังกรชีวิตคุณจะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ โอ้ นอนนิ่งเลยจ้ะ ไม่ค่อยสบายใจ นิ่งๆเลย นอนนิ่ง ระวังเรื่องของสุขภาพล้มหมอนนอนเสื่อ พวกเข่า พวกข้อกระดูกอะไรแบบนี้โควิด อ่า เออ The Empress ยังขึ้นมาอย่างนี้ ช่วงนี้อยากอยู่เงียบๆคนเดียว คิดคุณคิด คุณคิดหาทางออกเรื่องงานไม่ค่อยดี อยากได้เงินก้อนโตไหม อยากได้เงินก้อนโต โอ้ เครียดนะ ช่วงนี้ดินเครียดมากเลยนะ เออ คิดมากแล้วก็เครียดกับอะไรหลายๆอย่างกับสิ่งที่คุณเผชิญอยู่นะจ๊ะ The Hermit เป็นไพ่ของตำแหน่ง อดีต ที่ผ่านมา ตอนนี้ตอนนี้ก็ได้อดีตเมื่อวานนี้ก็คืออดีต คุณกำลังคุ้นคิดหาทางออกกับปัญหาที่เผชิญอยู่ค่ะ เหนื่อยจังเลยช่วงนี้เหนื่อยกาย เหนื่อยใจท้อถอย อารมณ์ความรู้สึกถดถอยลงมาหมดเลยอ่ะ อยากพักผ่อนบ้างชาร์จแบตหน่อย แล้วถ้าเป็นไพ่แบบเนี้ยคงต้องชาร์จแบตคงต้องเดินทาง เออ เพราะว่าถ้าคุณอยู่ในที่ซ้ำๆเดิมๆ หรืออยู่ในพลังงานเก่าๆ เช่นคุณเครียดแล้วคุณอยู่ตรงเนี้ย ใช่คุณมีคุณมีความสุขในการอยู่ตรงนี้ แต่พลังงานสิ่งต่างๆ มันเป็นสิ่งเดิมๆ ซ้ำๆที่วนเวียนอยู่ในพลังงานนี้ เพราะฉะนั้นการเดินทางจะช่วยคุณได้ การเดินทางเพื่อเปลี่ยนถ่ายพลังงานใหม่ๆ ความรู้สึก เวลาเราไปเจอในสถานที่ต่างๆ ความรู้สึกเรามันจะดีขึ้น อารมณ์เรามันจะดีขึ้น บางทีไอ้ทางออกที่คุณกำลังจะหาอยู่ หรือว่าคุณกำลังเครียดเรื่องอะไรก็ตาม คุณกำลังหาทางออกให้กับมันอยู่เนี่ย คุณอาจจะหาทางออกได้ก็ได้นะจ๊ะ โอเคไหม คุณยังมีทุนมีรอนนั่นแหละ เป็น The Empress อยู่ แต่ว่าเรื่องราวเก่าๆ สิ่งเก่าๆ ลูกค้าเก่าๆจะกลับคืนมาแหละ รอก่อนนะ มีลูกค้าเก่าๆที่จะกลับคืนมานะ เงินก้อนโตที่รอ อยากได้เงินก้อนโตเนี่ย ที่รอเนี่ยจะได้แน่ แต่ว่ารอนิดนึง อาจจะต้องรอคอยนิดนึง ช่วงนี้คุณกำลังมีเกณฑ์ของการอยากไปศึกษาหาความรู้ ไปศึกษาอะไรก็ตามที่คุณอยากรู้ อ่า อีกศึกษาทางอินเทอร์เน็ต ศึกษาทางโลกโซเชียล ไปดูไปไปไปศึกษาลู่ทาง อาจจะมองหาลู่ทางในธุรกิจในการทำงาน ช่วงนี้เปราะบางและอ่อนไหวมากๆ คิดนะ เห็นนิ่งๆแบบนี้ ก็คิดหลายๆเรื่อง คิดในหลายๆอย่าง คิดแล้วก็เกิดความท้อถอยถดถอยในอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองนะคะ ความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆ มันย้อนกลับคืนมาทำให้คุณรู้สึกแย่ บางคนถ้ามีหนี้สินต้องจัดการก็ยังเป็นหนี้สินที่คุณ คุณยังคิดมากว่าคุณจะหาทางออกยังไง จริงๆมันมีหลายทางออกที่อาจารย์มองเห็นน่ะ มันมีอยู่ค่ะ แต่ว่ารอแค่เวลาเท่านั้นเอง เวลาจะช่วยเยียวยาได้ทุกอย่าง เวลาจะคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีนะจ๊ะ โอเคไหม ช่วงนี้มีคนเข้ามาด้วยนะ เป็นเด็กกว่า เป็นคนที่เด็กกว่า หรือคุณอาจจะไปแอบชอบใครเขา การแอบชอบอาจจะมองถึงความรู้สึก มีความรู้สึกที่ดีๆกับใครที่เป็นเด็กกว่าก็ได้นะจ๊ะ อืม ช่วงนี้ชีวิตของคุณ ถ้ามองในแง่ดีชีวิตของคุณก็เป็น The Fool นะ ก็มีความสุขดีนะคะ มีอิสระกับสิ่งต่างๆ เพียงแต่สิ่งที่คุณแบกรับมันเยอะไง คุณอาจจะแบกรับค่าใช้จ่ายเรื่องราวความทุกข์ใจที่ไม่สามารถบอกคนอื่นได้ รับความรู้สึกไว้คนเดียว เก็บกอดความรู้สึกไว้คนเดียว โดยที่ไม่ได้แบ่งปัน ไม่ได้ระบายกับใครออกไป ไม่ได้บอกใครว่าฉันคิดอย่างไรอะไรเงี้ย มันยิ่งถาโถมเข้ามาแล้วทำให้คุณยิ่งจิตตกและยิ่งนอนไม่หลับมากๆเลยนะตอนเนี้ย แล้วก็ความเจ็บป่วย พอเราพอเขาบอกว่าอารมณ์เราไม่ดี เราน้อยเราดิ่งเราดาว ความเจ็บป่วย หรือว่าสุขภาพร่างกายมันก็จะย้อนกลับมา เวลาเราเราอ่อนแออ่าโรคภัยไข้เจ็บมันก็จะถามหา เพราะฉะนั้นน่ะก็ระวังถึงความโรคภัยไข้เจ็บ ความเจ็บปวด ความ เหนื่อยล้าที่คุณจะต้องหาพลังงานในตัวเอง หาแรงผลักดันให้ตัวเองให้ได้นะคะ อืม แต่ตังค์อ่ะยังมีอยู่นี่ โอ้ ตังค์ยังมี อาจจะรอเงินก้อน อาจจะรอเจ้าหนี้เอาเงินมาคืนก็ได้ เออ บางคนรอเจ้าหนี้เอาเงินมาคืนจะได้เงินไหมเนี่ย เจ้าหนี้จะเอาเงินมาใช้ไหม รอหน่อยได้แน่ ได้แน่ แต่มันต้องใช้เวลานิดนึง อย่างที่บอก แต่ว่าคุณอาจจะเครียดไปเกินเหตุ เครียดไปก่อน คิดไปก่อนว่าจะได้ไหม จะ จะ มีไหม แล้วก็บางคนถ้าขายของหรือบางคนทำงานออฟฟิศอะไรเงี้ย ก็คงจะต้องมีงานเก่าๆที่ค้างๆเอามาสะสางให้เสร็จสิ้น หรือบางคนถ้าค้าขายก็จะมีลูกค้าเก่าๆหมุนเวียนกลับเข้ามา แต่ช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ยังนิ่งๆชะลอตัวในความรู้สึกของคุณในธุรกิจการงาน หรืออะไรก็ตามชะลอตัวหมดทุกๆสิ่งอย่าง อารมณ์นี้ คนที่คุณดิวด้วยความรักล่ะความรักเออความรักก็นิ่งๆแหละเบรกๆพักๆใช่ คุณมีความรักให้กับใครสักคนนะ มีความรู้สึกดีๆให้ มีความรักหยิบยื่นให้ แล้วก็เขาอาจจะ มันมันดูว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ใช่ในแบบที่คุณต้องการก็ได้ นะคุณก็แบบชอบเขาเขาชอบเราก็ก็โอเคแต่ถ้าเขาไม่ชอบเราก็ไม่ได้มายหรอกแต่มันก็เป็นปัญหาในใจของคุณเหมือนกันคิดหนักคิดมากคุณเป็นคนเซนซิทีฟที่น้อยใจคิดเยอะอะไรประมาณนี้อ่ะ ถ้าคนรอรักเก่าค่ะคนรักเก่าจะกลับมาไหมคะ จะกลับมาไหม ควรจะรอไหม คนรอรักเก่าคนรักเก่าจะกลับมาไหมคะ สามดาบเครียดเนาะ อุปสรรคและปัญหา The Lover ค่ะ กลับน่ะ มีเกณฑ์ของการกลับมาแต่เมื่อไหร่ไม่รู้สามเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนนานที่สุดแปดเดือนค่ะ กลับนะคะแต่การกลับมากลับมาแล้วจะเป็นยังไงล่ะ คือมองถึงความสัมพันธ์ที่อะไรก็เกิดขึ้นได้ในชีวิตของคุณ มองถึงความสัมพันธ์ที่ บางทีเราก็อยู่ในความฝันมากกว่าความเป็นจริงนะคะถ้ารักเขาชอบใครถ้าคุณไปชอบแอบชอบใครก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคถามว่ากลับมาแล้วจะเป็นยังไงกลับมาต้องทำใจค่ะในความสัมพันธ์นี้มันมีความคิดของคุณกับความคิดของเขาความคิดของเราไปคนละทางมีความคิดที่ชอบทะเลาะกันกับคนรักเนี่ยชอบเอาชนะค้าคานเขาเขาพูดอะไรมาคุณสวนกลับเขาเขาคุณพูดอะไรไปเขาก็สวนกลับเช่นเดียวกันเป็นความรู้สึกต่างคนต่างแบบไม่ยอมกันอะเป็นแต่ถามว่าไปกันได้ไหมต้องทำใจบ้างในบางครั้ง อืมกลับมาแล้วจะดีไหมหรอ ก็ ทำใจไว้หน่อยละกันทำใจไว้หน่อยปรับความเข้าใจกันดีๆถ้ากลับมาแล้วกลับมาแล้วจะดีไหมก็ยังเป็น ความขัดแย้ง บางทีเวลาทะเลาะกันเนี่ยปัญหาเวลากลับมาเนี่ยคุณไม่ได้พูดถึงปัญหาและการแก้ไขของอีกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ตามแต่ถ้า กลับมาแล้วคุยกันให้เคลียร์มันเหมือนกับคุณหมกปัญหาไว้อะกลับมาก็กลับมางั้นๆโดยที่ไม่ได้เคลียร์ปัญหาที่เราอึดอัดไม่ได้เคลียร์ปัญหาที่เขาอึดอัดเออมันก็ยังเป็นปัญหาอยู่ปัญหาที่ไม่แก้นะจ๊ะควรรอไหมคะ ควรรอไหม คือถามว่าควรรอไหมถ้าคุณรักเขานะถ้าคุณรักเขา แล้วมันเป็นความสัมพันธ์บางคนก็ support กันด้วยเป็นความสัมพันธ์ที่เอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันถามว่าคุณไม่มีเขาคุณลำบากลำบากไหมอาจจะลำบากก็ได้เขาไม่มีคุณเขาลำบากไหม อาจจะลำบากก็ได้ แต่ถามว่าควรรอไหม ในไพ่ใบนี้บอกอย่ารอเลยนะเพราะว่าบางทีรอเรารอเราคาดหวังแล้วเราจะไม่ได้มีความสุขถ้าเรารอกับสิ่งที่มัน มันเหมือนกับ รอแล้วจะได้อะไรประมาณเนี้ยเหมือนเหมือนรอแล้วมันไม่ค่อย มันไม่ค่อย มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ การกลับมาอย่างที่บอกกลับมาแล้วไม่ได้ไม่ได้แก้ปัญหา รอแล้วได้อะไรอ่ะ ดิน ใช่ ถึงรอแล้วไม่ได้อะไรด้วยแหละ ได้ความได้ได้คนกลับมาแล้วกัน รอแล้วได้คนนั้นกลับมา แต่การกลับมามันก็ไม่ได้เหมือนเดิม มันก็ไม่ได้รักกันเหมือนเดิม มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่กินใจ มีบางสิ่งบางอย่างที่แคลงใจสงสัย และเป็นความรู้สึกที่เป็นแผลในใจ ซึ่งถ้ามันเป็นแผลในใจแล้วเนี่ย คนเราเอาแผลออกไปจากใจยากนะ เออ มันเอาออกไปยาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณคิดว่าการกลับมา ถ้าคุณไม่มีใครก็รอได้แหละ ถ้าคุณไม่มีใครนะ อืม คุณจะมีคนเข้ามาไหมคะ จุดเปิดใจเหรอ The Star ไปทำบุญเหรอ ไปขอพร ไปไหว้พระขอพร ไปทำบุญ ขอให้อยู่หรือขอให้ไป ขอให้คนนี้อยู่หรือไป ขอให้รักเราเป็นไปไม่ได้ ขอให้หมดบุญหมดวาสนา บางคนไปขอพรว่า ถ้าเราเป็นคู่ ก็ขอให้เราให้เขากลับมา ถ้าไม่ใช่คู่ก็ขอให้ออกไป ซึ่งถ้าขออย่างนั้นไม่ได้ ถ้าขออย่างนั้นคือบางคนยังมีกรรมกันอยู่ เขาก็กลับมานะ แต่กลับมาแบบมันไม่ได้มีความสุขอะแล้วถ้ากลับมาแล้วมันไม่ได้เป็นการเติมเต็ม เราไม่ได้มีความสุขแต่บางคนก็เอา ขอให้กลับมาเถอะ จะสุขจะทุกข์ฉันจัดการของฉันเอง ฉัน balance ของฉันได้ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ ก็โอเคอะถามว่าคุณจะมีคนใหม่เข้ามาไหม คนเก่าคุณยังไม่ออกจากใจคนใหม่จะเข้ามาได้อย่างไรหรือ มันมีคนเข้ามาแต่คุณก็ไม่เอา มันมีคนเข้ามาไม่ใช่สเปค ไม่ใช่แนว ไม่ใช่แบบที่ต้องการ เพราะคุณเป็นคนที่มีสเปคสูงวางแบบแผนในชีวิตไปเยอะ สเปคคุณสูงมาก เพราะฉะนั้นนะบางทีคนเข้ามามาคุย มาคุยมาวุ่นวาย มาจ้อแจ๊กับคุณคุณมึงขี้รำคาญ ถ้าเขามาวุ่นวาย มาจ้อแจ๊มานู่นนั่นนี่กับคุณมากคุณก็จะไม่คุยหรอก <laughs> คุณเป็นคนที่แบบเหมือนแบบบางทีคุณก็มีโลกส่วนตัวของคุณสูงอะติดนะติดติดติดอารมณ์ติดมา ถ้าฉันอยากคุยฉันคุยเอง แต่ถ้าฉันไม่อยากคุยต่อยทักมาฉันก็ไม่คุยหรอก ฉันเป็นคนอย่างนี้ รับฉันได้ไม่ได้ในสิ่งที่ฉันเป็น คือคนที่อยู่กับคุณ คนที่คบกับคุณได้นะดินต้องเป็นคนที่มีความอดทนจริงๆนะ เพราะดินเป็นธาตุที่แข็ง และเป็นธาตุที่แบบเหมือนไม่รู้สึกรู้สา เหมือนไม่รู้ เหมือนใจร้าย เหมือนเย็นชาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครรับคุณได้เนี่ย ในโลกล่าใบนี้เขาก็ไม่ต้องเกรงกลัวคนอื่นอีกละ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เย็นชา เป็นคนที่ไม่ทำอะไรเพื่อใคร เป็นคนที่คิดอะไรแล้วไม่พูดออกไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าใครทนคุณได้เนี่ย คนนั้นเก่งมาก แล้วเขาก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไปเจอความสัมพันธ์แบบไหน เขารับได้ทุกรูปแบบ เพราะเจอกับดินมาเยอะ อารมณ์นี้นะจ๊ะ อ่ะ ขอไพ่แนะนำให้คุณหน่อยค่ะ ไพ่แนะนำให้กับความสัมพันธ์ สองดาบ คุณกำลังละล้าละลางในการจะเดินไปข้างหน้า เหมือนกับค่ะ เหมือนกับคุณมีห่วง ใช่ใช่ คุณแบบบางทีอะคุณคิดนะ ว่าคุณก็อยากจะไปเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนเหมือนกัน แต่ว่าคุณอาจจะคิดว่าแล้วถ้าคนเก่ากลับมาฉันจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยละล้าละลางต่อการตัดสินใจ เอาอย่างนี้ถ้ารอแล้วมีความสุขก็รอไปค่ะ รอไป แต่ถ้ารอแล้วคุณคิดว่ามันทุกข์มากกว่าความสุขก็ตัดใจซะ แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ได้ ก็คงจะดี ไปโฟกัสกับสิ่งที่คุณมี สิ่งที่คุณเป็น ใช่ อะไรที่คุณมีความสุขคะ ลองถามตัวเองดูว่าตรงไหนทำให้คุณมีความสุข บางคนไปวัด แล้วมีความสุขก็ไปวัด บางคนอยู่กับเพื่อนแล้วมีความสุขก็อยู่กับเพื่อน บางคนอยู่กับครอบครัวแล้วมีความสุขก็อยู่กับครอบครัว ต้องหาตัวเองว่าหาตัวเองก่อน ค้นหาตัวเองให้เจอก่อนว่าตัวเองอ่ะชอบแบบไหน ชอบอะไร เออแล้วก็ไปตรงจุดที่คุณยืนและชอบ โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ